สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขสุวรรณนะครับผมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง ต่อต้น ชาแนล หลังจากเมื่อวานที่เฮาเดินทางมาฮอดจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเฮาก็ได้พักอยู่รีสอร์ท ไปคลิปที่แล้วนะครับ ไปคืนหนึ่ง เมื่อนี้ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางเพื่อที่จะไป ร่วมพิธี แห่ขันหมากนะครับ ของพี่น้อง อ่าจังหวัด สุรินทร์นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ว่า วิถีและก็วิธีการ การแห่ขันหมากของทางนี้ทางพี่น้องทางนี้เพิ่นสิแห่กันจั่งใดนะครับผม ก่อนที่จะ ไปชมคลิปนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้นำในเด้อครับพี่น้องเด้อโอเคไปดูกันเลย พี่น้องตอนนี้ขบวนกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แผนกถือของต่างๆก็ถือแล้วเรียบร้อย ถ้ายางไปเบิ่งหมองพวกอันที่เขาถือหัวหมูหัวหยังแหน่
มันก็ต้องย่างออกหน้าขบวนเขาบ่าไว้ไปรัดขบวนเขาทำไม
บ่นี่ไปอันถ่ายที่ข้างหลังเขาน่ะนะ
ก็นี่ในทางหลังตัวเลย
เออ ไปยางเฮา
ก็นี่ละมันจะไปตำของเขา
มาเห็นหัวหมู
หัวหมูเบ็นตัวมันถือ
มันมีหยังก่อนเนี่ยนะมีหัวหมูมีตีนหมูสี่ตีนเนี่ยเนาะ
เออ
แล้วก็หางหมู วิธีบ้านเพิ่นพี่น้อง แม่จะถือหยัง แม่ ยายพวกเราถือหยัง ไปเราเดินแล้วขบวนออกแล้วครับ เอาเขาจะเปิดเพลงอันนั้นอยู่ตัวนี้ นี่เป็นขบวนเจ้าบ่าวนะครับขบวนเจ้าบ่าวกำลังเดิน เอาแม่เพิ่ง
น้ำมันจะไปตามฐานกล้วยเพื่อน
โยแม่เฮา มีคนโยคือบ้านเฮาบ่
ไปทางหนา
ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง เฮ็ดพิธีอยู่ข้างในนะครับ ผ่านด่านต่างๆ ขบวนเฮาตั้งบ่ไกลจากบ้านเจ้าสาวนะครับพี่น้อง ฮะ
ถ่ายรูปส่งให้แน่
ถ่ายรูปใส่ไอ้ปึ้ง ปึ้งเอากล่องมึงถ่ายรูปมาแมวเนี่ย นี่ป้า คุณป้าได้รับหน้าที่ ในการถือสิเต้นก็ยังไม่เนี่ย เต้นพอถือหัวหมู อันนี้คนถือหัวหมู พี่เนมถือหยัง ผู้เนมถือก็จังผ่า เอาไหมเอา เน่เน่ ได้ไหม ยับกับมันนั่นพี่คอยจะถ่ายเอาเจ้า ถ่ายเป็นวิดีโอ นี่ อันนี้คุณป้าเด้อป้าคอยพี่น้อง พี่เพิ่นกำลังโฮครับ เป็นเที่ยวเนี่ย
อ้าวด่านนี้
พ่อใหญ่นี่แหละกินแบบนี้
ให้ทำอะไรเจ้าบ่าวทำอะไร
บอก
อ้าวให้อ่านสิ่งหนึ่งอ้าว
สิบแปดปีเลยพี่
รักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย
นี่ขบวนขันหมาก
รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
ของป้าๆพวกเรา
รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไร เธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย
อันนี้คำจะบ่าวเว้านะครับ
คนรักเมีย ต้องแข็งแรง รัก รักเมียอย่าเที่ยวดึก จะเกิดคึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยค่อยแซง อย่าขับไป รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
ก็จะมีต้นกล้วยมีอหย่างคือจัง
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใคร
ทาง
ใหญ่กว่าเมีย
ของจังหวัดอุบลอยู่ครับ แต่ว่าก็มีบางอย่างที่บ่คือกัน
จริงไหมพ่อเออจริงเรื่องนี้จริง
เมื่อพ่อบอกว่าจริงงี้ประตูนี้ก็ให้ผ่านนะ
นี่ประตูผ่านแล้ว
ต่อไปประตูสุดท้าย ประตูสุดท้ายให้ทำอะไร
มีจักประตู
หนักหนักเท่ากับคนถือประตูเลยนะคะ นะ ต้องดูต้องดูความแข็งแรงของของ ของลูกเขยเออ ความแข็งแรงไหม
ออกกำลังกายบ่
ให้วิดพื้นสักยี่สิบรอบ อ่าฮะ โอ้โอ้อ่า วิดพื้นยี่สิบยี่สิบครั้ง
โอเคก็ยืดพื้นบ่
ถึงหรือเปล่ายี่สิบถึงป่ะ
<laughs> ผู้ใดแก่
ถ้าไม่ถึงก็เข้าไม่ได้
บ่
ต่อรองต่อรองอ่ะ เอามิต่อสิบห้างั้นไปวิทย์ตรงนู้น
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว
แข่งถอยหน่อย
อ่า เข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายอันบรรยากาศตอน กินโต๊ะจีนให้เบิ่งนะครับเด้อ
นี่ฝ่ายไหนนี่ฝ่ายไหน
นี่พี่น้อง
ในที่ของพระสงฆ์ที่อยู่ที่เสร็จแล้ว ในช่วงนี้
อาหารเข้ามาแล้ว
นะครับ
อาหารโต๊ะจีน
เราก็มีแขกเดินทาง
หิวเขานะ
ของพระสงฆ์ที่รู้อยู่ครับ
บ่บอกเนาะข้อหมูอย่างหลายเดี๋ยวสิจะอย่างไป
กำลังหลั่งไหลมา
ใน สำหรับหน้าที่ ในงานให้ ทางบ้านก็จะเกิดจากที่เราได้เสร็จแล้ว และเป็นดนตรีส่วนใหญ่ของอย่างแล้วก็คุณพ่อ นะครับ แล้วก็จะได้มา ให้ สำหรับมงคลต่อในงานของ ชวีเดชะนะครับ เรานี้นะครับถือว่าเป็นงาน
เมนูเพิ่มเติมพี่น้อง
เรียบๆง่ายๆนะครับปกติแล้วก็ในส่วนของพิธีการเรานะครับก็ ตั้งแต่เช้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับเป็นงานมงคลสมรสที่ ทำด้วยใจจริงแล้วก็เป็นสิ่งเป็นสิริมงคลให้กับคู่บ่าวสาวด้วย สำหรับงานมงคลสมรสนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับก็จะไม่มีความเก่งที่จะมาก็เลยกลัวแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจาก
อาหารมาเพิ่มพี่น้อง